ฟรีๆกับคอร์สพิเศษก็จะปูพื้นฐานให้เลย
จากทีวีค่ะ
ดูจากรายการทีวี
Ad Facebook ค่ะ
เด้งขึ้นมาบนทีวี
Facebook ค่ะ
ตอนเรียนเรียนฟรีหรือว่าเสียตังค์
เรียนฟรีค่ะ
เขาสอนอะไรบ้างครับ
ก็สอนในเรื่องของการปรับโปรไฟล์ การสร้างเพจ การยิง ad แล้วก็มี TikTok ค่ะ
ปรับแต่งโปรไฟล์ Facebook เนาะซึ่งปกติ Facebook เราเล่นอยู่แล้วแหละ สร้างเป็น branding
ที่เอาไปใช้กับธุรกิจตัวเอง
อ๋อผมเอามาใช้เยอะเลยฮะ ผมก็มาสร้างเพจไปช่วยต่อยอดที่ธุรกิจส่วนตัวนี้ได้ค่อนข้างดีมาก
ที่เป็นพยาบาลเนาะสื่อที่เราเรียนเนี่ยเอาไปใช้เวลาเราไปเที่ยวทำ TikTok บ้างอะไรบ้าง แล้วก็มีความมั่นใจในการที่จะไปโพสต์พวก Facebook อะไรเงี้ย
ผมก็อยากเอาไปเป็นส่วนหนึ่งในการที่เป็นกรณีศึกษาในการไปสอนนักศึกษาเรื่องการสื่อสารการตลาดรวมทั้งสื่อต่างๆ ที่จะใช้สื่อสารบนดิจิทัลแพลตฟอร์มทั้งหลาย ซึ่งผมรู้สึกว่าโอเค
จากตัดแต่งคลิปไม่เป็น ตัดแต่งภาพไม่เป็น ตอนนี้ก็ทำเป็นทุกอย่างแล้ว
ด้วยความที่ตัวเราเป็นเจ้าของธุรกิจร้านทองอะค่ะ แล้วมันกลายเป็นว่าเราก็ได้อีกหนึ่งช่องทางที่อยู่ในโลกออนไลน์ที่เราไม่เคยคิดว่าเราจะทำมันได้